ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริง อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วิเขานะ จุ๊บจุ๊บ
ใจองค์ชายสี่ตอนที่ 21 ถนนซื่อจื่อ ฮวาหลิงบอกว่าจะจีบคนต้องทำสิ่งที่พวกเขาชอบก่อน แต่ว่า สิ่งที่เขาชอบคืออะไรฉันยังไม่รู้เลย นึกไม่ถึงเลยว่าจะจีบผู้ชายเนี่ยมันยากขนาดนี้เลย <sighs> โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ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  คุณหนูท่านนี้ ข้าไม่ได้ตั้งใจชนกับท่าน เจ็บหรือไม่ เออ พัดสวยมาก ข้าไม่เป็นไรค่ะ บังอาจกล้ามาชน ไม่เป็นไร แค่อุบัติเหตุเท่านั้น คุณหนูไม่เป็นไรก็ดีแล้ว ว้าว พัดอันนี้เหมาะกับเสินหนานเจ้ามาก พัดในมือคุณชายงามยิ่งนัก ขอบังอาจถามได้ไหม ว่าเป็นฝีมือของผู้ใดกัน อ๋อ เป็นช่างไร้นามผู้หนึ่ง ไม่คู่ควรจะเอ่ยถึงหรอก ข้าเห็นพัดอันนี้แวบแรก ชอบมากเลย มิทราบว่าคุณชายจะยอมตัดใจขายให้ข้าได้หรือไม่ ให้เจ้าหรือ จวนสกุลฉิน คุณชาย ห้องเก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วขอรับ ไม่มีอะไรผิดปกติขอรับ คุณชายพักผ่อนก่อนเถอะขอรับ คุณชายเสินเหนื่อยหรือไม่ ข้านำผลไม้ที่ปลูกเองมาให้ คุณชายเสินลองชิมดูสิเจ้าค่ะ ขอบคุณฮูหยินฉินมาก รีบเข้าไปสิ อ๊ะ อี คุณชายเสิน ข้าไม่ได้ตั้งใจ ให้ท่าท่านนะคะ เจ็บเหลือเกิน อี เสแสร้ง น่ารังเกียจชะมัด คุณหนูสามของเจ้าล่ะ อ๋อ คุณหนูสาม ออกไปข้างนอกเมื่อครู่เจ้าค่ะ งั้นข้าขอตัวก่อน คุณชายสนครับ จะรีบไปไหนขอรับ คุณหนูน่าจะรู้ว่า หากของรักของคนอื่นไปอยู่กับคนอื่น จะต้องมีการแลกเปลี่ยน คุณหนูคนนี้หน้าตาไม่เลวเลย วางใจได้ ข้าไม่ได้เอาของเจ้าไปฟรีๆหรอกนะ ข้าจะจ่ายให้เป็นสองเท่าเลย สองเท่างั้นหรือ คุณหนูใจกล้ามาก คุณชาย เสียเวลาคุยกับนางทำไมหรอครับ อย่ามาดูถูกข้านะ ข้าเป็นลูกสาวตระกูลฉิน เป็นลูกสาวของฉินจื้อชิว คหบดีของซูโจว ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ฉินซางหลัวซื้อไม่ได้หรอกนะ ข้าให้สามเท่าเลย <laughs> ฉินซางหลัวนั่นหรือ แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่ 22 มีเหตุผลอะไรที่จะให้สาวงามเช่นเจ้าต้องเสียเงินขนาดนั้นกันเล่า ในเมื่อคุณหนูชอบ เช่นนั้นข้าจะยกให้แล้วกันนะ ทำไมจู่ๆถึงเปลี่ยนใจง่ายขนาดนั้นนะ ยกให้ข้าทำไมนะ หวังว่าคุณหนูฉินจะดูแลมันอย่างดีนะครับ <laughs> อย่าบอกนะว่าวาสนาทำให้ท่านพี่รองมาเจอคนรักของข้า ได้พบโดยบังเอิญนั่นเหรอ น้องสี่เจ้าคงไม่ได้รอข้าเลยหรอกนะ พี่รองน้องสี่ เจ้าหลบมาข้างนอกอย่างนี้ แล้วทิ้งข้าอยู่คนเดียวได้เช่นไร เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคิดถึงเจ้า เมื่อเจ้าไม่อยู่ข้าใจไม่ดีขนาดไหน มีคนรักจริงๆหรือ และยังเป็นฉินซางหลัวอีก คุณหนูฉิน เมื่อสักครู่เรายังคุยกันสนุกสนุก ไม่คิดจะคุยกันต่อเหรอ เอ๊ะ พี่รอง อย่าทำให้น้องต้องลำบากใจเลย ข้าได้ยกขันหมากไปที่บ้านตระกูลฉินแล้ว และอีกไม่กี่วันข้าจะแต่งงานเข้าบ้านนาง คู่หมั้นงั้นหรือ ข้าเคยพูดว่าอะไรที่น้องสี่ชอบ ข้าจะแย่งมาครอบครองให้ได้ เช่นนี้ก็ต้องดูความสามารถของท่านพี่แล้วล่ะ ครั้งนี้ข้าไม่ยอมวางมือแน่ <laughs> พี่ชายของเขาเป็นโรคจิตหรือไงกันฮะ พัดนี่น่ะ ข้าคืนให้เจ้า เที่ยวแย่งคนรักของคนอื่นน่ะ เจ้ามีปัญหาได้ไง ขาดความรัก อิจฉาคนอื่น จะเป็นบ้าไปแล้วหรือไงฮะ ตอนนี้ข้าเป็นคู่หมั้นของนางแล้ว พี่จะรังแกคู่หมั้นของข้าไม่ได้ คุณหนูฉินคนนี้ ด่าหนักมาก นางแค่ปกป้องข้า พี่ลองอย่าถือสานางเลยนะ เราไปกันเถอะ ขอตัวก่อนนะขอรับ ชิ หลี่เวยเวย ไปตรวจสอบรายละเอียดที ทำไมจู่ๆเขาถึงแต่งงานกับคุณหนูฉิน พะยะค่ะ จวนเจ้าเมือง องค์รัชทายาท ท่านกลับมาแล้วหรือพะยะค่ะ <laughs> แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่ 23 องค์ชายพะยะค่ะ ตรวจสอบรายละเอียดแล้วพะยะค่ะ น้ำส่งองค์ชายพะยะค่ะ เมื่อ 4 วันก่อนอี้อ๋องไปที่บ้านสกุลฉิน เพื่อไปสู่ขอคุณหนูฉินซางหลัว ตอนนี้เขาก็พักอยู่ที่บ้านสกุลฉินนั่นแหละพะยะค่ะ ท่าทางท่านฉินจะดูมีท่าทางยินดีกับงานแต่งงานครั้งนี้นะพะยะค่ะ องค์รัชทายาท ตอนนี้เราจะทำต่อไปยังไงดีพะยะค่ะ ทำตามแผนเดิมหรือยังไงพะยะค่ะ ไม่ต้องรีบ ข้ายังมีไพ่ตายอยู่ในมือ <laughs> องค์ชายเสด็จกลับมาแล้วเหรอเพคะ หม่อมฉันเตรียมอาหาร เชิญองค์ชายเสวยได้ตามอัธยาศัยเพคะ ขอบใจมากซูเอ๋อ ได้ยินมาว่า วันนี้น่ะ มีเรื่องน่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง วันก่อนน้องสี่บอกว่ามีคนรักใช่ไหม วันนี้ข้าได้เจอคนรักของน้องสี่ที่ถนน ซึ่งตอนนี้เขาเป็นคู่รักกันแล้ว แล้วก็เป็นคู่หมั้นกันด้วยล่ะ คู่หมั้นนี่หรือเพคะ ฮิ ใช่ เจ้าว่าเร็วไปหรือไม่ ดูท่าทางน้องสี่จะสนใจนางจริงๆนะ ข้าเป็นพี่ชายต้องไปแสดงความดีใจกับเขาด้วยล่ะ เช่นนั้นก็ยินดีกับอี้อ๋องแล้วเพคะ พรุ่งนี้ข้าคิดจะไปบ้านสกุลฉิน เจ้าว่าดีหรือไม่ องค์ชายทรงจัดการเช่นไร ซูเอ๋อไม่มีความคิดเห็นเพคะ นึกไม่ถึงเลยว่าคุณชายเซินจะไม่เพียงแต่สามารถทางการค้า แต่ยังเล่นหมากได้ยอดเยี่ยมเช่นนี้ เป็นยอดหนุ่มที่โดดเด่นจริงๆ ท่านลุงกล่าวชมเกินไปแล้วขอรับ ท่านพ่อ <laughs> ไม่เลว ลั่วเอ๋อใส่ชุดนี้แล้วสวยมาก ชอบหรือไม่ลูก ของที่ท่านพ่อมอบให้น่ะ ข้าชอบหมดเลยล่ะค่ะ นายท่าน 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 จู่ๆ องค์รัชทายาทก็เสด็จมาเยี่ยมขอรับ อะไรนะ องค์รัชทายาทหรือ รีบไปแจ้งฮูหยินกับคุณหนูรอง พวกเราไปกันก่อนเถอะ <laughs> เขามาที่บ้านสกุลฉินทำไม ถวายบังคม องค์รัชทายาทและพระชายา ขอทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี หมื่นหมื่นปี ยืนนิ่งทำไมล่ะ รีบคุกเข่าทำความเคารพเร็วเข้า เขาคงไม่ได้ รีบลุกขึ้นเถอะ ขอบพระทัยองค์รัชทายาท แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่ 24 ฮะ องค์รัชทายาท เขาเป็นพี่รองของเสินหนานเจ้าไม่ใช่หรือไง ทำไมถึงกลายเป็นองค์รัชทายาทได้ล่ะ แย่แล้ว ถ้าเขาเป็นองค์รัชทายาท เสินหนานเจ้าคงไม่ใช่ ก่อนหน้านี้อวดรอยต่อหน้าเขาไว้เยอะเชียว องค์รัชทายาทสง่าผ่าเผยมาก คุณชายเสินคงตะลึงงัน เลยยืนนิ่งไปชั่วขณะ ไม่เป็นไรหรอก ท่านฉิน ไม่ต้องเป็นห่วง เราเป็นพี่น้องกัน ไม่ต้องมากพิธี เออ จริงด้วยสิ แซ่เสินเป็นแซ่เดียวกับฮ่องเต้นี่นา เป็นพี่น้องกันหรือ คุณชายเสินคงไม่ใช่ท่านอ๋องหรอกนะ เช่นนั้น องค์รัชทายาทและพระชายาประทับด้านในก่อนพะยะค่ะ
ท่านแม่ องค์รัชทายาทหล่อมาก
ซีเอ๋อ เงียบนะ เอ๊ะ เฮ้อ ระวัง
พี่หนานเจ้า ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านทนเห็นข้าบาดเจ็บไม่ได้ ขอบคุณน้องสี่ ข้าสมควรทำแล้วเพคะพระชายา อี ทำไมเป็นเจ้าได้ล่ะ ขอบใจแม่นางฉิน นั่นเป็นเกียรติยิ่งนัก นางมาแกล้งทำเป็นเออออด้วยเหรอเนี่ย
องค์รัชทายาทพระชายา เชิญดื่มชาตรงนี้ก่อนพะยะค่ะ ตอนอยู่ในวังได้ยินว่าสนมหลัวเป็นห่วงสุขภาพของท่านฉินอยู่ตลอดเวลา ได้ยินว่าท่านมีกิจการมั่งคั่งนี่ ข้าหลงใหลมานานแล้ว วันนี้ได้มาถึงจวนท่านอย่างเร่งรีบ คิดว่าท่านฉินคงไม่ได้รังเกียจข้าหรอกนะ รังเกียจอะไรกันพะยะค่ะ องค์รัชทายาทและพระชายานำความเจริญรุ่งเรืองมาให้ที่นี่นะพะยะค่ะ ถือว่าเป็นเกียรติแก่หม่อมฉันมากพะยะค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่า คนคนนี้จะเป็นรัชทายาท และยิ่งนึกไม่ถึงเลยว่า เขาจะเป็นท่านอ๋อง ฉินซ่างหลัว วิสัยทัศน์เจ้าไม่เลวเลย <laughs> แต่ว่าทำไม พระชายาถึงได้คุ้นหน้าคุ้นตายิ่งนัก ข้าต้องเคยเห็นนางที่ไหนมาก่อนแน่ๆ ข้านึกออกแล้วเป็นนางนี่เอง นางคือเจ้าสาวที่ถูกชิง ในเมืองหลวงเมื่อปีก่อน ถ้าอย่างนั้น คนที่ขโมยจูบแรกของข้าก็คือ บุพเพสันนิวาสของเราหรือ ทำไมนางต้องมอง มาที่ข้าบ่อยๆด้วยนะ ตากระตุกหมดแล้วเนี่ย ที่ข้ามาในครั้งนี้ อันที่จริง ข้ามาสู่ขอคุณหนูชินซางหลัวของท่านน่ะ อะ ให้ตายสิ หมู่นี้ไม่อะไรกันนักหนา ดวงความรักของข้าพุ่งหรือไงกันนะ รัชทายาทมาสู่ขอนางแล้วหรือ แต่ละคนนี่ตาบอดกันหมดเลยหรือไง เห็นแต่ฉินซางหลัว ไม่ยุติธรรมเลยจริงๆ
หนึ่งหญิงสองชายมีที่ไหนกันล่ะเพคะ ลูกสาวของหม่อมฉันฉินอี้ซีก็รอคนมาสู่ขอนะเพคะ ฉินอี้ซีนี่ใครกัน
แผนรักลวงใจองค์ชายสี่ตอนที่ 25 องค์รัชทายาทคงไม่ทราบว่าลั่วเอ๋อบุตรสาวของกระหม่อม มั่นหมายกับคุณชายเสินหนานเจ้าแล้วพะยะค่ะ พระชายาก็เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม บุตรสาวของกระหม่อมเทียบไม่ติดเลยพะยะค่ะ ขอประทานอภัย องค์รัชทายาท ที่ ทรงเอ็นดูลูกสาวกระหม่อมนะพะยะค่ะ แต่ยังไม่ได้มั่นหมายกันอย่างเป็นทางการไม่ใช่หรือ ท่านไม่ต้องร้อนรน เรื่องนี้ค่อยๆปรึกษากันก่อนเถอะ <laughs> ไม่ต้องปรึกษาอะไรทั้งนั้นละค่ะ กระหม่อมไม่เห็นด้วย พระชายาเองก็คงไม่เห็นด้วยสินะเพคะ คุณหนูฉินคิดมากไปแล้ว ข้าเป็นพระชายาแน่นอนว่า ต้องหวังให้องค์รัชทายาทมีความสุขค่ะ มีภรรยาเพิ่มอีกสักคน ก็ถือว่าเป็นวาสนาของตำหนักบูรพา องค์รัชทายาท ลั่วเอ๋อทรงรักกระหม่อมอย่างลึกซึ้งพะยะค่ะ เช่นเดียวกับกระหม่อม กระหม่อมก็รักลั่วเอ๋ออย่างลึกซึ้งเช่นกัน มิอาจแยกจากนางได้พะยะค่ะ เสด็จพี่ทรงมีเมตตา ขอให้ข้าสมหวังด้วยเถิดพะยะค่ะ เคร่งเครียดอะไรกัน ดูพวกเจ้าสิ คิดจริงจังกันเชียว ยังมีเวลาอีกนาน ข้าจะอดทนรอให้ฉินซางหลัวเปลี่ยนใจ จริงสิ ได้ยินมาว่า ลานของสกุลฉินเนี่ย ออกแบบมาด้วยช่างฝีมือดีสินะ มีทิวทัศน์สวยงามมากเลยเหรอ ไม่ทราบว่าซางหลัวเต็มใจพาข้าไปชมหรือไม่ อิ ไม่มาหรอกเพคะ เดี๋ยวพี่หนานเจ้าเขาจะติหม่อมฉันเอาได้ ไม่เป็นไร พอดีพี่เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไม่นาน ไปพร้อมกับองค์รัชทายาทเลยละกัน
เริ่มอีกแล้ว เรื่องพัวพันไม่จบไม่สิ้น มีอะไรใหม่ๆบ้างไหมเนี่ย
สวนดอกไม้ด้านหลัง เขาเสนอตัวเรียกร้องให้เราไปด้วยกัน ทำไมกันนะ เขาคงไม่ได้คิดรื้อฟื้นรักเก่าหรอกนะ องค์รัชทายาท หม่อมฉันหาโอกาสให้ท่านอยู่กับคุณหนูตามลำพังนะเพคะ อึบ อึบ เอ๊ะ ขาของข้า อะไรนั่นน่ะ แกล้งทำนั่นหรือ คุณหนูฉิน ดอกบัวเต็มไปหมด ข้าอยากไปชื่นชมดอกบัว พาข้าไปสักหน่อยได้หรือไม่ อิ ดูเหมือนว่าขาของพระชายาจะบาดเจ็บ องค์รัชทายาทไม่ทรงไปดูนางสักหน่อยเหรอเพคะ เจ้าไม่ไปดู คิดจะฉวยโอกาสอยู่กับข้าสิ เสินหนานเจ้า ตอนนี้ข้าเป็นคู่หมั้นของเจ้านะ อย่าลืมว่าเรามีข้อตกลงกัน ถ้าเจ้ายื่นมือไปประคองนางแล้วก็ ข้าจัดการ <laughs> เลิกแกล้งได้แล้ว ข้ารู้ว่าขาของเจ้าไม่ได้เป็นอะไร <laughs> แค่นี้ไม่พอหรอก
หืม องค์รัชทายาทนิสัยไม่ดีเลยนะคะทุกคน แย่งของเสินหนานเจ้าไปอีกแล้วอะ ดีนะคะที่นางเอกจงรักภักดีกับพระเอก สนุกกันใช่ไหมล่ะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ